สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 2 สิงหาคมปี 2568 นะครับ อัปเดตหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับในส่วนของออมสิน ช่วยพักหนี้ 3 เดือนนะครับแล้วก็พร้อมยกดอกเบี้ย 2 กลุ่มนะครับที่ได้รับสิทธิ์เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่าพักหนี้นะครับ 3 เดือนเนี่ย มีกลุ่มไหนบ้างนะครับ ออมสินครับออกมาตรการเร่งด่วนพักหนี้ 3 เดือนนะครับพร้อมยกดอกเบี้ยช่วยลูกหนี้ชายแดนนะครับแล้วก็พื้นที่น้ำท่วม ตรวจสอบนะครับใครเข้าเกณฑ์บ้างนะ วันศุกร์ที่ 1 เมื่อวานนะครับก็คือวันศุกร์ที่ 1 สิงหาคมเวลาประมาณ 9 โมงเช้า นางสาวศศิการนะครับวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า จากสถานการณ์นะครับความไม่สงบ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาและสาเหตุอุทกภัยในหลายจังหวัดภาคเหนือ ที่ยังคงส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างต่อเนื่อง ธนาคารออมสินครับในฐานะสถาบันการเงินเพื่อสังคมนะครับให้เร่งออกมาตรการพักหนี้อัตโนมัติไม่คิดดอกเบี้ยเพื่อช่วยบรรเทาภาระของลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับ มาตรการดังกล่าวนะครับครอบคลุมลูกหนี้เกือบทุกกลุ่มโดยธนาคารนะครับจะพักชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นระยะเวลา 3 เดือน และที่สำคัญนะครับดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับธนาคารจะยกเว้นให้ทั้งหมด โดยลูกหนี้นะครับไม่ต้องชำระคืนภายหลังเมื่อครบกำหนดพักหนี้นะครับ ลูกค้าจะกลับไปชำระหนี้ตามเงื่อนไขของสัญญาลูกค้าครับจะกลับไปชำระหนี้ตามเงื่อนไขของสัญญาตามเดิมปกติ กลุ่มเป้าหมายของมาตรการนี้นะครับได้แก่ลูกหนี้ มีภูมิลำเนานะครับที่อยู่อาศัย หรือสถานที่ประกอบอาชีพนะครับในพื้นที่ประสบภัยพิบัติตามที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้ประกาศไว้นะครับธนาคารครับจะทำการแจ้งสิทธิ์นะครับโดยตรง หรือจดหมายครับไปยังลูกค้าที่เข้าเกณฑ์หากลูกหนี้รายใดนะครับไม่ประสงค์เข้าร่วมมาตรการสามารถแจ้งความจำนงได้ที่สาขาธนาคารใกล้บ้านนะครับหรือว่า ท่านสามารถโทรสอบถาม GSB นะครับ Contact Center โทร 1115 นะครับ ทั้งนี้ครับในกรณีที่ลูกหนี้ได้รับสิทธิ์นะครับแต่ว่าต้องการชำระหนี้ตามปกติ ธนาคารครับจะนำเงินที่ชำระงวดนั้นไปตัดลดนะครับเงินต้นเต็มจำนวน เพื่อให้ลูกค้านะครับได้รับประโยชน์สูงสุดเลยอย่างไรก็ตามนะครับมาตรการนี้ไม่ควบคุมสินเชื่อบางประเภท ได้แก่สินเชื่อธุรกิจขนาดใหญ่สินเชื่อชีวิตสุขสันต์สินเชื่อตามนโยบายของรัฐนะครับแล้วก็สินเชื่อสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำซึ่งสามารถตรวจสอบนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านเว็บไซต์ของธนาคารออมสินได้นะครับ รัฐบาลครับมุ่งมั่นเดินเคียงข้างพี่น้องประชาชนทุกคน พร้อมเร่งขับเคลื่อนนะครับมาตรการช่วยเหลือในทุกมิตินะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถฟื้นตัวแล้วก็กลับมานะครับใช้ชีวิตอย่างมั่นคงได้โดยเร็วที่สุดนะครับนางสาวสิริการกล่าวขอบคุณทางด้านของเว็บไซต์รัฐบาลด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับในเรื่องของธนาคารออมสินที่ออกมาช่วยพักหนี้3 เดือนนะครับพร้อมยกดอกเบี้ย2กลุ่มตามที่แจ้งไปนะครับกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบบริเวณชายแดนไทยและก็กัมพูชาและกลุ่มที่2นะครับก็เป็นกลุ่มนะครับอุทกภัยหลายจังหวัดภาคเหนือนะครับที่ได้รับในเรื่องของพายุวิภานะครับแล้วทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันต่างๆนะครับผมเพราะนั้น2กลุ่มนี้นะครับผมก็เข้าสู่ในเรื่องของเกี่ยวกับการได้รับสิทธิ์ดังที่แจ้งไปนะครับถ้าอยากรับทราบรายละเอียดอื่นใดเพิ่มเติมนะครับผมก็ติดต่อนะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ธนาคารออมสินสาขาใกล้บ้านท่านได้นะครับผมภาพประมาณนี้นะครับเอาละนี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับเป็นสิทธิประโยชน์นะครับที่นำมาแบ่งปันอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลนะครับผมแล้วก็ถ้ามีในเรื่องของโครงการไหนสิทธิประโยชน์ใดนะครับผมที่เป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านเราจะนำกลับมาแบ่งปันอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมเอาละวันนี้ต้องลำลาไปแล้วครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ